สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ วันนี้มาตัดอ้อยสายหน่อย เพราะว่ารอควานออสคนเดียวนี่แหละนี่ตื่นก็สายปลุกทุกวัน เต็มรถแล้วนะคะนี่ วันนี้อากาศร้อนอีกแล้ววันนี้ เต็มรถแล้วเตรียมตัวจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ควานออสมาขยันอะไรตอนนี้นี่ อยากบอกว่าตัดยากมากอ้อยแปลงนี้ตัดยากมากจริงเพราะว่ามันรกนะคะ มันรก อันเก่าอันใหม่ขึ้น แล้วก็มีเถาวัลย์ขึ้นเยอะ แต่ก็ไม่ เหนือบากว่าแรงควานออสนะคะ นี่ของแท้นะคะ เสื้อก็ไม่ใส่ ดูซิกแพคมีแต่ซี่โครงนะคะซิกแพค สวัสดีครับ <laughs> โชว์กล้ามหน่อยโชว์กล้ามหน่อย เฮ้โชว์กล้ามก่อน โอ้โนอึบ อ้าวนึกว่าแต่จะหอบไปหมด เอาไปปลูกนะคะนี่ ซื้อด้วยไอ้ช้างกินด้วยปลูกด้วยนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะใกล้จะหมดแล้วเหลืออีกประมาณ2รถนะคะนี่2รถก็หมดแล้วอ้อยต่อไปก็จะ ไม่มีให้กินอีกแล้วต้องหาใหม่อีกกว่าจะหาได้แต่ละครั้งนะคะยาก หายากมากเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ช้างตกงานเยอะ ช้างกลับมาบ้านเยอะอ้อยก็หายากขึ้นทุกวันนะคะ อันนี้ก็ไกลนะคะไกลไกลจาก หมู่บ้าน จินดามาไกลพอสมควร นี่ก็ตื่นมาวันนี้มาสายหน่อยมา 5:30 ทุกครั้งนี้จะ 5:00 กว่าๆนะคะวันนี้มาสายมากเลยวันนี้ เสาร์อาทิตย์ว่าจะตื่นสายๆหน่อยโอ้ไม่เคยได้ตื่นสายสักทีเลย คนแบกอ้อยนะคะคนแบกอ้อย ไล่อ้อยคอยรัก คอยควานออสทุกวันไล่อ้อยแปลงนี้ วันนี้เด็กๆคงตื่นแล้วนะคะวันนี้เด็กๆไม่ได้มาด้วยนะคะเพราะว่าเรามาแต่เช้านะคะ ตอนที่มานี้เด็กๆก็ยังไม่ตื่น น้องปัมมี่นี่อยากมาด้วยมากเลยน้องปัมมี่ มาก็รังแกกันกับน้องนะคะไม่ให้มาเลยดีกว่าให้อยู่บ้านเฝ้าบ้านไป ข้างหน้านี้ก็อ้อยเหมือนกันนะคะนี่อ้อยส่งโรงงาน สงสัยกำลังหว่านปุ๋ยนะคะใบเขียว แต่ของเรานี้ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะคะนี่ เอามาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาตัด2 วันแล้วนะคะนี่ติดต่อกัน2 วันแล้ว โอ้ควาญอ็อดว่าไม่กลับบ้านบอกเขาว่าอยู่นี่บอกเขาว่า นี่มาถึงพี่ใหญ่แล้วนะคะมาถึงแล้ว โอ้ข้างขมับนี้ไม่ออกแล้วหายแล้ว หายมิดซีรีแล้ว เดี๋ยวต้องดูอาการอีก ประมาณอีก1 อาทิตย์นะคะให้แบบว่าหายดีๆก่อนเดี๋ยวเราค่อย มาดูว่าที่ขาของพี่ใหญ่นะคะนี่ บวมอึ้งเลย โอ้เท้า เดี๋ยวให้ควาญอ็อดเข้าไปเช็คดูอาการก่อน <laughs> ว่าหายดีหรือยังฮะ หายดีแล้วแหละนี่ แดดจ้าเลยวันนี้ อย่าไว้ใจอย่าไว้ใจ ให้แบบหาย ชัวร์ๆก่อนค่อยรักษาเอาขา อึเต็มเลยอึเต็มเลย โอวัด ว่าเสียง นี่ <laughs> ไม่ว่าได้ยินเสียงแล้วไม่ว่า โอ้อร่อยไหมวาดอร่อยไหมสดๆอันเก่ายังไม่ได้กินกินอันใหม่ก่อน เลือกได้เลือกได้ไม่วาดว่าเลือกได้ กรอบมาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ
เอ อวันนี้น้องปามี่มาเปิดช่องให้โอ้ มีเด็กอีกคนหนึ่งแอบน้อยใจนะคะแอบน้อยใจ โอ้วันนี้เราอยู่ไหนน้องปามี่อยู่ไหน
ลงช้าง
ฮะ
สิบทิศ
โรงช้างสิบทิศพาใครมา
พาเจเจกับเฮียโค
โอ้ พาเจเจเขาว่าพาพรทิพย์กับพายโค้กนะคะนี่เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางวันนี้ สามีพาภรรยามาเที่ยวนะคะมาเที่ยวที่โรงช้างสิบทิศนะคะ
มาผิด
เชือกนี้ชื่ออะไร
พลายสมใจ
โอ้นี่พลายสมใจนะคะพลายสมใจ
ตรงนั้นอะไรอ๋อ
มาเมื่อเช้านะคะพลายสมใจมาจากวังทะลุนะคะเมื่อเช้านี้ โอ้วันนี้เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางผูกสักหน่อยน้องแก้มบุ๋มมดกัดเด้อนั่น
ตรงนั้นมีมดนะ
อุ้ยวันนี้น้องแก้มบุ๋มก็สวยนะคะนี่มีการแอบน้อยใจแม่อยู่นี่เอาสวัสดีหรือยัง ไหนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
ไม่อยากออกกล่อง ไม่อยากออกกล่อง
<laughs> ไม่อยากออกกล้องเป็นอะไรอีกไม่อยากออกกล้องโอ้ยอาบน้ำให้พลายสมใจด้วย
อาบน้ำให้ เย็นแทนพรทิพย์และ
นี่ตอนนั้นนะคะช้างเชือกนี้ที่บอกว่าที่ว่าโดน
พรทิพย์ถู ยาซึม
ที่ตกมันแล้วโดนยิงยาซึม นิดเดียวนะคะไม่เยอะ ตอนนี้อาการก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะคะนี่ ที่ตอนนั้นผูกไว้ที่วังทะลุนะคะโอ้ดู
ดูค่ะ พากันแบบ เมาฟันมากเลย
สองสามีภรรยาพากันถูอะไรขนาดนั้นดูพายโค้กนะคะแบบว่า ไม่เคยถูมาเป็นเดือนแล้วพายโค้กนี้
ย่อตัวเลยพายโค
โอ้เจพลทิพย์ของเรา วันนี้มาเดินออกกำลังกายหน่อยพลทิพย์
ต้นไม้หนึ่งต้นช้างสองตัวแย่งกันถือ
เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางบ่อยนะคะอันนี้ โอ้ โอ้ พรทิพย์เบาได้เบานะลูกพรทิพย์
แบบ เอียงตัว
<laughs> ดูแบบ พลายสมใจเขามองว่าเขาพากันอะไรถูนานขนาดนั้นพลายสมใจเขาว่า ถูด้วยคนได้ไหมเขาว่า โอ้ดูพรทิพย์ <laughs>
ถูจนเสาแบบนี้โยกเลย
เสาอะไรโยก
นี่เสาสีส้ม้นี้
โอ เสาสีส้มนี่โยกเลยนะ พรทิพย์นี่โอ้โหดูพลายโค้ก ไม่รู้ว่าช่วงเย็นนี้จะเอากลับบ้านด้วยหรือเปล่าหรือว่าจะผูกไว้นี่นะคะแล้ว
เห็นฟันไฟโคกด้วย
โอ้ดูพลายโค้กโชว์งาใหญ่เลยดู
ฟันเหลืองจังเลย
<laughs> น้องปามี่ว่าฟันเหลืองจังเลยค่ะว่า สบายนะคะสบายช้างได้ถูต้นไม้ ถูขี้ไคลออกบ้างเพราะว่า อยู่ที่บ้านนี้ไม่มีเสาให้ถูพายโค้งนี้ทำเสาหักแล้วทำตอหม้อหักแล้ว ส่วนแม่วาดกับพี่ใหญ่ของเราก็ผูกไว้ที่แปลงปลูกหญ้านะคะก็ผูกไว้กับต้นไม้เวลาฝนตกอย่างนี้เขาก็ชอบถูนะคะ โอ้พายโค้ก คันมากคันมากถูนานแล้วนะคะนี่เห็น พากันออกเดินทางมานานแล้วอยู่ข้างหลังไกลๆนู้นก็จะเป็น พลายบุญชูนะคะไกลๆนู่นมองเห็นแต่งา
ว่าซ่า
พลายโค้กนี่จะสิงต้นไม้แล้วมั้งนี่
ทำไมต้องอ้าปากด้วย
ทำไมต้องอ้าปากด้วยปั๊มมี่ถาม มันได้อารมณ์เขาว่า
อ้าปากแบบ
โอ้พรทิพย์คัน
พอไม่ได้พันขา
ค่ะ
พรทิพย์มี3ขา
โอ้ให้น้องแก้มบุ๋มไปขัดตัวให้หน่อยวันนี้ ฮะ ขัดตัวให้พรทิพย์หน่อยวะอู้ทำไมวันนี้สวยจังเลยดูกิฟสตรอเบอรี่อีก ติดกิฟสตรอเบอรี่มาแม่ FC ขอนั่นน่ะ
ดูอ้าปากแล้ว
กิฟสวย กิฟสวยกว่าคนอีก
เข้ามาในลมแล้วลมพัดอยู่ในโรงแรมเรา
ลมพัดเย็นสบายโอ้ดูนะคะดู สองสาวของเรา
ถ้าเกิดว่ามันมีโรงแรมอ่ะเย็นกว่านี้อีก
อะไรนะ
ถ้าเกิดว่ามันมีโรงแรมเย็นกว่านี้อีก
มีโรงแรมเย็นกว่านี้อะไรรู้จักด้วยเหรอโรงแรม
เออจ้ะ
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
โรงแรมก็เป็นห้องพัก
โอ้เป็นห้องพัก ห้องพักไปกับใคร ฮะ
ไปกับผู้บ่าว
โอ้ยกับผู้บ่าว โอ้ยเกเดจริงๆเลยน้องแก้มบุ๋มนี่ มาแล้ว น้องชายควานโอ๊ตมาแล้วนะคะนี่เอาหญ้ามาให้กับพลายสมใจ นี่พี่น้องท้องเดียวกัน
คลอดมาด้วยกันเหรอ
ฮะ
คลอดมาด้วยกันเหรอ
ใช่ไง
ท้องเดียวกันแต่ไม่ได้คลอดพร้อมกันเข้าใจไหม
เออ
คลอดคนละปี
ท้องเดียวกันแต่ไม่ได้คลอดด้วยกัน
ก็
ไม่ได้คลอดพร้อมกัน จะไปกับใครจะไปโรงแรมกับใคร ฮะ
แม่นั่นแหละฟัง
กับแม่จะไปทำไม
หนูไม่ได้พูดอย่างนั้น
เอาแก้มบุ๋มว่าแก้มบุ๋มจะไปกับผู้บ่าวว่ะ เออเนอะใช่ไหมน้องปามี่ เออ ผมว่าจะไปกับผู้บ่าวเขาว่าเออ
มาถึงแม่
อะไร
พ่อ
โอ้ <laughs> มั่วแล้วน้องแก้มบุ๋มนี่
แม่ปามี่พูดว่าโรคจิต
ไปวะพรทิพย์เข้าไปแล้วนุ่น นี่
โอ้ติดดู
<laughs> หาแต่ของกิน อืม <laughs>
เอ้ยต้นเสา
โอ้ชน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  ชนชน โอ้มาอยู่ด้วยกันในโคกเลยนี่อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
สวัสดีครับ
เออ <laughs> พีทน้องพีทน้องพีท คุยเก่งมากน้องพีท แต่เวลาให้ออกหน้ากล้องแล้วนี่ขี้อาย
15กำลังจะออก
โอ้ ปิดประตูแล้วปิดประตูแล้วเราไม่ผูกพรทิพย์นะคะนี่แบบเดินเล่นแบบสบายๆเลยดูน้องปามี่ โอ้พรทิพย์แบบว่าวันนี้ อิสระเลยนะคะวันนี้อิสระมาก
ปล่อยอิสระเลย
ปล่อยอิสระเลยเดี๋ยวให้น้องแก้มบุ๋มเฝ้าอยู่นี่เลย เดี๋ยวอีกหน่อยคอนก็จะเอาอ้อยมาให้นะคะนี่เพราะว่าเมื่อเช้า เราไปตัดอ้อยมานะคะโอ้ไผ่โคกคันลูกตา โอ้ยคันลูกตาไผ่โคกคันลูกตา
ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินเหรอเดี๋ยวพลทิพย์ อารมณ์เสียนะนั่นเรียกบ่อย
มาต่อยกันวะ
มาต่อยกัน
ตอนที่บอกว่าทุบแอร์เฮ้ย
เนื้อทุบไปเลย
ปล่อยแล้วก็หาแต่ของกิน
ค่ะขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ
สำหรับคลิป
อ่ะ เน่อ่ะปิดคลิปอ่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะครับ